แปลกปลอม
ไอ้แปลกปลอม
สิ่งแปลกปลอมมึงโดน
แล้วดูไอ้เวรห้องโคตรเล็กเลยมึงนอนกัน3
ดูนี่
คนเนี่ย
อบอุ่น
ทำไมเข้าไม่ได้
พอดีว่าคีย์การ์ดมันสแกนเข้าห้องไม่ได้เพราะว่าสลับ
เฮ้ยอยากลุม3เปล่า
แต่โดนสามคืน
3 คนนะ3 คนก็ได้อยู่นะเต้
อะไรได้
นัวอยู่อะ
ได้อยู่นะ
นัวเลยปะ
นัว
แบบแซ่บๆเลย
นัว แล้ววันเนี้ยเข้าทางมันแน่
เรียบร้อยแล้ว
เออเรียบร้อยแน่เอ้ยก็ไม่
โดน
ใครกันแน่ที่โดน
ส่งมาเรียบร้อยแล้ว
กูมึงยังไม่รู้ตัว
ทีนี้เดี๋ยววันนี้ตื่นมานะไอ้เต้ไม่ใส่กางเกงในเดี๋ยวดู
ไม่ตื่นมาก็จะปวดท้องเลยอ่ะจุก
เออลมมันจะเข้าท้อง
โอ้โห เลทอีกแล้ว
ฉากเลิฟซีน โอ้ หลุดหน้าว่ะกู
อยากทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อยากทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบและเธอไม่เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง
แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้
หัวฟูจริงไหม
กลับบ้าน
บูมมานี่บูมจะไปยืนเขาทำไมเรา
ครับ
เออมานี่ชอบไปยืนกับเขาอีกแล้ว
ความผิดปกติของคู่ซุง
จะไปเมเนจเงินถูกที่สุดเพื่อที่เราจะได้
มา ผมดูฮะเนี่ยบูมอย่าเริ่มเบียดดิบูมเริ่มเบียด
เอา อะไรไม่ได้มอง
บูม
ครับผม
นี่อีกแล้วครับไม่ดวงมันมา
แกล้งมันเนี่ย
ดวงมันมา
ครับผม
ขนมถั่วลันเตาอบกรอบ ไอ้บูมาเล่นเกมมาหน่อยดีกว่า
โอ้ย
อะไร
มีเกมมานำเสนอมาเล่นกัน3 คนดีกว่า
เกม
โอ้ย
อะไร
มีเกม
โอ้ย
อะไร
มี
โอ้ย
อะไร
มี